หลอกฟักง่ายเลยเขียนมาดุมเบิ่งก่อนนี่นะ หลอกไงเถินเลย เบิ่งดอกมันนะ สี่ดู สองดอกมันไงเลย เพิ่ง เดี๋ยวว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นเฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดผึ้ง เฮาก็บ่ฮู้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดผึ้งคือกันอยู่บ่เนาะปลาดุกเอ้ยอ่าตัวนี้นะ หนาแดดฮ้อนเพี้ยอีกแล้วปลาดุกเลย โดยกราบทักทายสบายดีสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลาลุงบัดสุสุสุคนเนาะ มานี่เพื่อนพี่น้องเลยทางสบุนได้อาหารแซ่บวันนี้ อาหารแซ่บอาหารรักเนาะ เป็นไงบ้างเนาะกระท่อนแซงแดดฮ้อนฮ้อนปลาลุงเลย นี่ ได้เฮ็ด เฮ็ดผึ่ง เอิ้นนะเอิ้นว่าเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งอาหารบ้านเฮา ฮ่าตะคนเลย ตัด ตัดตีนตัดอะไรกินดอกก่อนเนาะ เก็บ ตัดตีนออกแล้วก็ชี แกง เจ้าไห่เราก็ได้ชื่อหรอกเนาะ แต่มันเริ่มเผาแล้วเลยพี่น้องเลยมันเริ่มแบบดอกใหญ่ดอกบานเลย แต่ว่าเราต้องต้มก่อนต้มน้ำออกก่อนเนาะ แต่ก็ลุงเห็น คือมัวมัวแท้สบูนกล่องสบูนหัวเนาะ นั่นอยากมืดๆแน่ปลาลุงเลยเพราะว่ามันจะทอนแสงแดดเนาะ นี่แหละ โดยอ่ะกลับทักทายสบายดีสบายดีเด้ออยู่เพื่อนอยู่ชานที่เก่าปลาลุงเลยอยู่คนเดียวเนาะ อยู่คนเดียว นี่ดอกนี้ก็บากไงเนาะ ดอกบากไง อยู่ ดอกไม้ ดอกไม้ก็ลาย ห่อนลายจนหอบ แบบฝนตกลายก็บดีแบบแดดลายก็บดี มีแต่ว่าดีเนาะ เกิดกินก่อน เคยกินอยู่บ่เนาะเห็ดเผึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดเผึ่ง เราต้องต้มเนาะ ล่างกับต้มน้ำต้มแล้วก็หยิบน้ำก่อน จึงได้ไป แกง หลายเติบแล้วนี่เราใหายนี่ โอ้หอกนี่กะ <laughs> หลอกฟักง่ายเลยเห็นมาดุมเบิ่งก่อนนี่ นะ หลอกไงเถินเลย เบิ่งดอกมันนะ สี่ดู สองดอกมันไงเลย อ่ะ อืม อีก อืมจำนี้พอดีกินพอดีแซ่บ หนูน้อยตรงนี้พอดีแซ่บ หนูเผาลายกับแกงกับแซ่บ เอาสมนี้พอดี แข็งแซ่บ อืม อืม อยู่คนเดียวคือเก่าปลาลุงเอ้ย คนเดียวเก่าคือเดิมเนาะ ยิงข่าวแล้วก็คือเน็ตท้องบานเลย เห็ดเพิ่ง เดี๋ยวว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นเห็ดจังไดเนาะเห็ดพึ่ง เฮาก็บ่ฮู้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดพึ่งคือกันอยู่บ่เนาะปลาลุงเอ้ย อ้าตัวนี้นะ เป็นแกงอยู่บ่ตัวนี้ก็เถาแห้งแท้ อยากสิต้ม ต้มก่อน เนาะเถาเด้อกะ แต่ว่าล่างนี่นะเนาะสำคัญ มันก็ได้รุ่นนี้เพิ่นก็โทรหาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โทรหาตลอดยันแต่เฮาบ่ได้กิน เป็นห่วงเป็นใยขนาด บอกว่ากินเองโลดว่ะ จ้ะ บอกว่าเพิ่นน่ะอยากให้สบุญได้กินเพิ่นว่า อืม อืมมันเถาสิเขาก็จะตัดออก อืมมันเริ่มนั่นแหละ ชิหน่อยก็เลยไปทำน้องพิงตะตีบเนาะชิหน่อย ชิหน่อยน้องพิงเพิ่นก็ถึงเวลาแล้วนี่ ทางน้องพิงทางน้ำทรายบัดนี้ ชิหน่อยจะให้พ่อไปฮับเพรียว สบุญก็ชิบะไปนั่นมานี่ เมื่อยรู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยมานี่ เขาตากแดดตากแดดแบบมันแหมเนี่ย ร้อนแห้งขนาดเนาะ แกงเบัดดีพอดีเต็มหม้อ ตลอกยังไง โอ้ย ไปพ่อตอนนั้นยังนุ่มๆได้เนาะพอดีชำลำผ้านี่แซ่บเลยนี่ เปื่อยลายเขาก็บอกเอา เปื่อยลายแกงก็แซ่บโบแซ่บ เอาพอดีแกงเนาะ สิหน่อยสิโทรไปหาพ่อน้องพิง ลืมไปหับลูกสาวแห้งได้เนาะ ขึ้นไป ก็ไปหาพักนั่งตู้ให้สบุญ เต็มกระตุก กระตุกหนึ่งพอดีปลาดุงเลย คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เลยเนาะ เห็ดเห็ดในเห็ดแบบนี้ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ตอนได้เพิ่นนะ ตอนยำ กินแซ่บๆคิดฮอดเพิ่นไปพี่น้องไอ้ เนี่ยแบบมีอาหารแซ่บๆบ่หรือว่าอาหารที่แบบเพิ่นแนวเพิ่นมักนี่ คิดฮอดรส เผาโพดตัวนี้ นี่จะเป็นเห็ดตัวขาวเลยเป็นเห็ดออกน้ำโกนน้ำไหม้เนาะเห็ดขาวเนี่ยออกน้ำโกนน้ำไหม้ เชื่อเห็ดยังก็เห็ดไล่ ออกน้ำโกนไม่ไล่เนาะ เชื่อเห็ดไล่ แกงน้ำกันแต่ว่าเราต้องต้มเห็ดโตเห็ดเผิ่งก่อน ต้มเห็ดเผิ่งก่อนแหละจังเอาเห็ดนี่ใส่น้ำดัง ต้มในหินน้ำก่อนเนาะ เพื่อนแคมทางรถไกลก็ได้เดียวบนรถ เป็นเห็ดแล้วเนี่ย เห็ดออกลำก่อนหน่อไม้เห็ดไล่คนนะ เดี๋ยวถ้ามันดอกหลอกน้อยๆนี่แกงแซ่บ ดอกจูมนี่ค่ะแกงแซ่บเพื่อกันมันคล้ายๆเห็ดบดนี่แหละเนาะ คล้ายๆเดียวกันกับเห็ดบดปลาลงเลย แกงนี่กินสองก้นนี่ก็ อะไรจะได้แบ่งเมื่อให้น้ำน้ำทรายใส่ทางใส่ยินนะเพราะ แกงสุก โอเค ใส่เต็มกระตุกเนาะ ดิให้เบิ่งให้ปลาลงมึงใกล้ๆก่อน แล้วจะเป็นเฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดสไตล์ แบบนี้เลยเนาะ เฮ็ดเพิ่ง มันเถ่าแล้วปลาลงเลยเถ่าแล้วเนาะได้แบบมันเบิ่งกับบ่งามปานใด สี สีเต็มกระตกเลยเนาะนี่ นี่ ถ้าดอกสีประมาณซำนี้แกงแซ่บนี่ ซำนี้ มันยังแข็งอยู่นี่แซ่บนี่ซำนี้เนาะ แกงนี่แซ่บนี่สองดอกนี่ เห็ดซำนี้ แต่ว่าซำนี้หั่นดอกใหญ่อยู่แต่ว่าถ้าเราแกงเนี่ยมันชีมันชีเรียวเดี๋ยวก็ชีเหนียวๆเนาะ มันก็อยากเละแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนะส่วนเห็ดแววแล้วแล้วสิเลาะสิลากเนาะ จะมาปอกหน่อไม้บาดนี้ มาปอกหน่อไม้ โอ้หน่อไม้เฮาก็ ลากลายไปพี่น้องเลย หน่อใหญ่เนาะ หน่อไม้ โอ้ย ก่อนสิปอกหน่อไม้เด้อปลาลุงเลยเนาะ เมื่อนี้ที่สบุญมาเมื่อย ไป ไปที่ของมีตู้ค้ำให้พี่น้องเลยอากาศเพราะว่ามันบ่มีห่มเนาะ บ่มีห่มแล้วก็อากาศก็ร้อนร้อนเนาะโดย กะที่สบุญไปซื้อรถจักรเนาะ ไปซื้อรถจักร ไปให้คนที่ผู้โชคดีแหละพี่น้องเลยทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเป็นของน้องตูน เนาะบางคนก็เพิ่นก็บอกว่าเป็นของน้องแต้วเนาะ หลายคอมเมนต์ให้พี่น้องเอ้ยอยากสูสีกันกับบางคนก็ ร้านยายคำเนาะโดย มันว่าถ้าเป็น คำว่าเอ้ยกับอ้ายของสบุญนี่ คือสิเป็นไปไปผู้ภัยบ่ได้เพิ่นว่า คือจะเป็นของอัน น้องตูนกับแม่ตู้ค้ำหั่นน่ะเนาะ แต่ เอฟ ซี เพิ่นน้องคนเพิ่นก็ว่าอยากให้เป็นของน้องแต้วลาย คือกันเนาะโดย การในมื้อนี้เราก็ได้ซื้อไปมอบให้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย เออ
ยังไม่ได้ออกรับอีนางบ่ว่ะ
ยังอยู่กำลังปอกหน่อไม้
บอกหน่อไม้
เออ
หน่อไม้ไม่ได้หาได้บอกแกงนั่นน่ะสิไปแล้วได้
เอ้ยอย่าหลอกนะก็มันเฮ็ดเพิ่มเข้า
เออ ไปไปแล้ว
เออเออ ไป มาเนาะไป ทาง ทางป่าน้องพิงเพิ่นเอิ้นนะยังบ่ได้ไปรับอันน้องพิงบ่เพิ่นว่ายังบ่ได้ไป โดยกะ ซื้อรถมานี่กะตกอยู่ ตะกี้หันตอนใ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 นห้างเพิ่นหันเพิ่นเอิ้นอยู่ในราคาอยู่ สองหมื่นแปดพัน บาทเลยพี่น้องเอ้ย สองหมื่นแปดพัน บาทเนาะแต่ว่า เราพอดูลงมายังเหลืออยู่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ที่เราซื้อเคยซื้อกันไป การช่วยเหลือไปเนาะ โดยแล้วบัดนี้หัน ก็อ่ะขอเนี้ยมานั่งใกล้ๆปลาลุงก่อนปลาลุงเว้นหนาสบุญเนาะ โดยแล้วกับบัดนี้หันทางเฮาก็ซื้อ ไปเรื่อยแล้วพ่อพี่น้องเลยหรือว่าซื้อไปการช่วยเหลือในคนที่เฮาช่วยเหลือเนี่ยก็เรื่อยแล้วเนาะ เพิ่นก็เลย จัดโปรให้พิเศษ ตกอยู่วันนี้เพิ่นได้ลดให้ ยังเหลืออยู่สองหมื่น ห้าพันบาทไปพี่น้องเลยโดยก็เป็นของทางเอ้ยบิ่งกับไอเพชรเนาะ หรือว่า ถ้าเอื้อยซ้ำเอื้อยหักคนนึงแล้วก็ไอหักคนนึงปาลุงเอ้ยเพราะว่า เอื้อยกับไอเพิ่นฮู้จักกับเฮาเนาะหรือว่าเฮาฮู้จักกับเพิ่น นี่ก็มานี่ก็ตั้งแต่สบุญเฮ็ด YouTube ปีแรก ตั้งแต่เริ่มมีการช่วยเหลือเนาะทั้งเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็ช่วยมาแต่จำบ่ได้ว่าเป็นเคสไหลเนาะที่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ เป็นคนแรกเลยพี่น้องเอ้ย โดย ในบัดนี้เนาะ เพิ่นก็ ไว้ใจเฮาที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาให้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยกับอ้ายหลายๆเด้อเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ได้วางใจให้ทั้งน้องสาวคนนี้เป็นสะพานบุญให้ แต่เฮาก็บ่ขอสัญญาว่าสิเฮ็ดให้ดีที่สุดแต่พยายามสิเฮ็ดให้มันดีเนาะโดยแต่ก็สิทำความดีให้มันดีซำที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ โดยขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะโดยแต่ก็มีคอมเมนต์หนึงเนาะ เพิ่นบอกว่าซอยไปแล้วก็บ่มีความหมาย ตอนเริ่มดีๆเริ่มแรกนี่ก็คือดีๆพอรุนๆไปเดี๋ยวก็ออกลายทุกเคสเพิ่นว่าเนาะ กะที่เรื่องที่ผ่านมาเพื่อนพี่น้องเอ้ย เส้นเนาะเฮาก็บ่ขอเอ่ยชื่อซะ คือ มีทั้งผิดมีทั้งถูกมีทั้งบ่ถูกมีทั้งบ่บ่แม่น เนาะ กะเรื่อง ชายหนึ่งหญิงสอง แต่ที่ผ่านมาเฮาฮู้จักกับเพิ่นมาเนาะเฮาก็บ่ได้ฮู้ว่า เพิ่นคบหากันหรือว่าเพิ่นคบหากันตั้งแต่ตอนนั้นบ่หรือว่าเพิ่นเริ่มคบหากันเนาะ เฮาก็บ่อยากบ่อยากเว้าถึงอีกแล้วเนาะ จบแล้วก็จบไปแล้วก็บ่ขอเอ่ยชื่อพ่อพี่น้องเอ้ยมันมัน จะเป็นจังไดมันว่าง่ายๆมันมันบ่ดีนะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่แรกๆเฮาเพิ่นก็บอกว่าทีมงานสายบุญสิซอยไผให้เบิ่งคักๆเด้อเนาะ ก็ว่าสุดแต่ว่าเฮาเบิ่งคักอยู่ป่าลุงเอ้ยครั้งแรกเนาะก็ว่าดีเฮ็ดหยังก็ดีเฮาชวนไปไสก็ไป เนาะแต่ก็เฮาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำ แต่ว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้ว การช่วยเหลือไปให้อันเพิ่นมีมีอยู่มีกินแล้วก็มีเฮือนมีซานพออยู่พอเซาแล้วเฮาก็ หลังจากหันเฮาก็บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามและวิถีชีวิตของเพิ่นสิเป็นจังไดเฮาก็บ่ฮู้เนาะคำ ตอบได้คำเดียวก็คือบ่ฮู้ปาลุงเอ้ยโดยก็คือบ่ฮู้ ถ้าเฮาฮู้ว่าคนนี้ชั่วอยู่แล้ว แดะยังสิไปซอยหรือว่าเฮายังตัวอันนั้นเนาะนี่คือเฮาที่ผ่านมาเฮาก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นชั่วเนาะโดยเส้นแบบนี่ขอเอ่ยชื่อเนาะเส้นคือ น้องแตวว่าพี่น้องเอ้ย น้องแตวนี่บอกตรงๆเลยเนาะ ที่สบุญเข้าไปหาน้องเพิ่นนี่ถามว่าน้องซัวบ่ น้องก็บ่ได้ซัว เพราะว่าตอนที่น้องมีอันคบกันหากันกับบ่พรน่ะเนาะ ก็ น้องเพิ่นก็อยากมีชีวิตอยากมีคู่แข่งอยู่นำน้ำแล้วก็อยากมีผู้ปรึกษาแล้วก็อยากมีคนเว้าคนลมนำบ่มีไผเนาะน้องเพิ่นก็ได้บอกถามว่าเฮาสิมีคู่หรือว่าเฮาสิมี คนมาอยู่นำจักคนนี่ผิดบ่เอื้อยก็บ่ผิดตอนนั้นเนาะไผก็เห็นดีนำไผพี่น้องเอ้ยคือน้องเพิ่นก็บ่ผิดเพราะว่าบ่ฮู้ นิสัยใจคอ หนึ่งที่น้องเพิ่นผิดนี่คือเรื่องข้อหนึ่งเนาะ น้องแตวมันนี่ข้อคือเพิ่น พาว ได้ไว้เนาะเท่านั้นให้พี่น้องเอ้ยแต่เรื่องที่ผ่านมานี่ถามว่าน้องซัวบ่หรือว่าน้อง ผิดบ่กะ มันก็บ่ได้ผิดไปพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็ว่าเห็นดีที่สบุญได้เข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องเพิ่น ผู้เป็นฮักเพิ่นแพงน้องแตวเนาะแต่ส่วนของเฮาเอง ก็บ่ได้เครียดสร้างของน้องเพิ่นนะนะบ่ได้ เครียดเด้อว่าโกรธหรือว่าซัง เวลาเฮาเข้าไปนี่ทางนั้นหรือว่าผ่านทางนั้นเฮาก็ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องเพิ่นเนาะ โดยถ้าเฮาเพราะว่าเฮานี่ คือฮักแพงทางน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะอ่ะหรือว่าจบไปเนาะเรื่องที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือทางพ่อน้องผิงเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้
กล้องยัง
จักก็ยังเขาเจ้าถิ่มใช่คอยนั่งอยู่ผู้เดียว
ฮะ
เขาเจ้าว่าถิ่มระเบิดใส่ก้อนวะ
เอ้า
<laughs> อ่ะเนาะ ลืมไปหักเอาลูกสาวแล้วบ่วะ โอ้ยอ่ะเอามาต่อปอกหน่อไม้ปลาลุงเลยบัดนี้ กะ
ลืมดอกหัวหน้าเรา
ป้าป้าก็ลุงว่าลืมไปหักเอาหลานสาวเพิ่นได้ไปจักคนละกินนี่
อืม
เห็นบ่ปลาพุด
เห็นพบ
อืม
บนโค้ง บ่ได้แวะเด้อนะ
ถ้าข่อยก็เว้าอยู่ผู้เดียวข่อยเราก็อย่าเอิ้นใส่เออเออไปเลย
แม่ก็เจอกับอันนั้นจะหาไปที่นี่
เออ สิบ่ได้ไปนำเด้อมื้อนี้ สิเฮ็ดกินก่อนสิเฮ็ดทำเมนูแกงเฮ็ดให้ชูสามีกินก่อน ไปรับลูกสาวเด้อมื้อนี้ แกงเฮ็ดข่าก่อน มีเมนูเฮ็ดได้มื้อนี้ กับหน่อไม้เนาะ นี่ หน่อไม้ก็ วันนี้ปลาดุกเลยเนาะยอดปักไง ยาวป๊าบ นี่หันเพิ่นบอกว่าหมอกเนาะหมอกหรือว่ามุกแซ่บหน่อไม้เป็น แต่ว่ามุกเดี๋ยวมันพิษกระเพาะปลาดุกเลย คือสิบ่ได้มุกดอก ตาเน็ตได้เนาะ เดี๋ยวทางพ้องผิงมันไปรับคนเดียวมานี่ ไอ้ดอกมีเกยทรายมานำ ต้มแกะแล้วก็ต้มมาจำเจียวเนาะ เออเด้อบอกปลาดุมเนาะเฮ็ดกับหน่อไม้นี่ เป็นของทางแม่น้องดอนเพิ่นเอาให้ปลาดุมเอ้ย เพิ่นพ่ออยู่ปากทางเนี่ยเพิ่นเอาให้ แล้วก็ เวลามีนมมีนี่เอาให้ตลอดเนาะ เราก็บอกว่าบ่ให้ไว้ชูลูกชูเต้ากินก็เพิ่นก็อยากเอาให้ เขาก็คิดว่าเพิ่นบ่มีแหละ เพิ่นก็ เห็นแล้วก็อยากให้ให้กิน นะว่าให้ก็ให้วะ ตัวเองว่าจักมีกินนะบ่วะให้เอาสบุญเบิดเลย บ่แวงใบแวงใบก็บ่แวง จะแกะแบบนี้เนาะแล้วก็ต้ม ต้มเบิดนี่เลย เพราะว่าแกงหรือว่ามุกหันพิษกระเพาะ เนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เพิ่นก็บ่ให้อันบ่ให้เกินสิ ไปหับสี่โมงให้เกินสี่โมงครึ่ง ปกติเดี๋ยวเพิ่นจะไปหาให้หับไปสามโมงครึ่งเนาะอันนี้เห็น เทอมเปิดเทอมเดี๋ยวเพิ่นให้ไปหับบ่ต้องไปไหว้ปานใดก็ได้เพิ่นว่า อย่างหน่อยสี่โมงหรือว่าหาสี่โมงครึ่ง น้ำทรายก็ไปสองมือแล้วปลาลงเลยบ่ฮู้เป็นจังไดมื้อว่านี่ มื้อแรกก็ว่าผ่านอยู่เพิ่นน่ะโอเคเพิ่นน่ะ มีหมู่มีหยังติดหมู่แล้ว อย่างน้อยก็มีคนบ้านเฮาเด้อเนาะ แต่ว่าสิได้จักเดือนบ่เนาะ เดี๋ยวทำสบุญก็สิได้ขอตัวเตรียม ค่าขนมน้องพิงให้ ก่อน
นี่โอ้ นี่นี่
อ่าตัว สิบ่ให้ติบ่ได้ไปนำ
ไปจะบ่ให้แล้วยันแต่ลูก ยันยันแต่ลูกยันแต่ลูกสองคนน่ะนะที่
<laughs> เจ้า ไอ้ดอกมาแล้วก็หาของเอ้ยมานำเลย
อืม
จะถือโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไปเด้อโทรหาครูน้องน้องน้ำซ้ายเพิ่น
น่ะ
เพราะว่าเพิ่นสิบ่ปล่อยนักเรียนออกมานอกเพราะว่านักเรียนใหม่เด้ อ๋อ อ๋อ ว่าสิแกงเฮ็ดค่ะ
สบายเลย
บัดมาบัดอยากไปนู่นไปนี่ปลาลุงเลย เฮาเราบ่มีเวลาแกงบัดนี้มาบางทีก็มาแต่เฮือนป้าจนค่ำจนมืดจึงได้แกง บางมื้อก็เมื่อยก็บ่ได้แกงซับเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ก็ เลยว่าให้พ่อเพิ่นไปรับซะอย่างหนึ่งสบุญก็กำลังเข้ามาเนาะ มันสิเข้ามาคือสบุญว่าแหละเอารถไปให้น้องตูนเพิ่นรถไปมอบให้น้องตูน แล้ว สิพักผ่อนเลยแล้วก็แกงให้อยู่กินถาเพิ่น โอ้ยไปจากไหนกะทางสบุญเนาะ ขอตัวจบคลิปก่อนบาดนี้ป้าลุงเลย สิหาเงินให้ค่าขนมน้องพิงก่อนเห็นว่าแวะห้านขนมแหละ พอวัด บ่ถือไปแล้วพอแห้งแล้วจะได้ไปติดหนี้อยู่ ตามทางเนาะ ถ้าได้เข้าไปก็บ่ได้เอาแต่หนึ่งขนมก็เอาหนึ่งเอาสองเอาสาม คือขาเพิ่นมาแต่โรงเรียนนี่ต้องซื้อ สามหรือ สามซองมาแล้ว มาไว้อันน่ะ ฝากเอื้อยๆอยู่บ้านเพิ่นแหละเนาะโดย อ่ะสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญกะก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและก็บ่ขามโฆษณาขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนและก็ ทุกๆคอมเมนต์เนาะและก็ทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอยคอมเมนต์ในใต้คลิปเนาะจ้ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านในที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปสาวบุญ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุเนาะโอ้ยคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดี อ่ะไปแล้วปาลุงเอ้ยพอกันคลิปหน้า